โอเคพี่ซีดเบรกเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Goblin Clean Up ซึ่งมาเพิ่งมาเลยเป็น demo ยังเป็นตัวทดลองยังไม่ปล่อยให้ขายทีนะ ก็เป็นแนวเกี่ยวกับพวกเราเป็น maid แล้วก็มาทำความสะอาดใน dungeon แค่นั้นจริงๆแหละไม่รู้จะทำทำไมน่าจะได้รับมาจากกิวใหญ่ ก็มันมีกระแสจริงๆก็คือ dungeon เมชิอร่อยใน dungeon นะใน Netflix นั่นไหนๆเราก็ไหนๆเรากูสร้างเรื่องใหม่เลยทำความสะอาดใน dungeon โอ้ยภาพสวยว่ะ frame rate ตกด้วยเจ๋งยังเลยต้องทำยังไงบ้างนั่นเนี่ย
มันบอกให้เราไปโยกคันโยกกันก่อนนี่ตรงนี้เลยเนี่ยพี่ทำความสะอาดกันเลยเนี่ย
โอ้ยให้ทำความสะอาดเลยจิ้มเลยลาให้อ๋อเอาให้ mimic กินว่ะ
เอาให้ mimic กิน
อากิฟเนเวอร์บูม mimic ชื่อบูม
กด X คลิก
เอากูตายอ่ะ
อย่าเข้าใกล้มันเกินมันกินพี่ได้นะ
อ้าวอย่างนี้ความปลอดภัยระดับสูงสุดแล้วคนความปลอดภัยระดับสูงสุด
<laughs> เฮ้ยบูม
ระวังนะ mimic บูม ให้มันกิน <laughs> เฮ้ยกลายเป็นเนื้อเลย
มันต้องใช้มือหยิบอย่างเดียวไม้ไม่ได้
อ๋อมันต้องกดขี้ขวาให้มัน เฮ้ยเกมแม่งเจ๋งว่ะ
แซ่บ
เฮ้ยกูรอด
ไอ้นี่กด spawn slime แล้วก็คลิกทิมเลยพี่ทำความสะอาดเลือด
อ๋อมันคือไอ้นี่ไงไม้ถูพื้น เฮ้ยคอนเซปต์ด
ทำความสะอาดเลือด
ี
slime มันเต็มแล้วก็เอาไปให้ไอ้ mimic กินให้ mimic กิน
เฮ้ยถ้าเรา
อย่าเพิ่งให้ดิพี่
มึงดูดิมันตรงนี้ดิกดคลิกขวา drain mana ออกประตูออกอ้าวกูเจอแล้วอะไรบางอย่างนี่คือรูปภาพอะไร เอาเปิดใช้งานวงแหวนซาตาน <laughs> เอาแล้วล่ะกูว่าผจญภัยแล้วไม่ทำแล้วความสะอาด โอ้ต้องทำหมดนี่เลย
ทั้งดันเลยเหรอ
เตรียมทำทั้งดันเลยพี่
แม่ง summon ซาตาน
โอ้
เอามึงโดนพี่กินนะ
เออกูไม่เห็นอ๋อเราเกิดตรงนี้มันเป็นจุด save จริงด้วยบูมวงแหวนซาตานอ่ะ
อ๋อ <laughs> เฮ้ยไอ้เกมแม่งมันว่ะไปดูอีกฝั่งนึงดิไอ้น้ำนี่คืออะไร
อ้าว
ไอ้ปีไปโดนมันบี้ดิ
<laughs> มันคือไอสเคโดอยู่ไปหมด
<laughs> นี่กับดักนี่กับดักวะเนี่ย
โอ้ มันสกปรกยังวะดันเนี่ย
เออ เฮ้ยนี่มีเปลี่ยนระวังนะแม่งยิงธนูออกมาได้ด้วยโอ้ต้องเอาธนูใส่กลับเข้าคืนด้วยแล้วต้องทำให้ dungeon กลับมาเป็นสภาพเดิมทำทำไมวะ
นี่อะไรอ่ะมันวิ่งวิ่งด้วยบูบรูเดวิบบับวิบบับ
อุ้ย โอ้แม่ง
เฮ้ยสมบัติ
ไอ้เหี้ยมันเหมือนระเบิดเอ้า
รอ
เอ้า
<laughs> โดนกับดักไฟ
ตาย
ตาย
เฮ้ยแม่งมันจะฆ่าเราทุกคนเลยไงวะนี่กูมาทำความสะอาดนะเอากล่องสมบัติพวกกูเองอะ มันบอกว่าต้องใส่โกเข้าไป3 อันอินไซด์ <laughs>
โอ้ยขี้ตายอีกวะ
โอ้ต้องเอาเก้าอี้ทุกอย่างมาเรียงใหม่เลยแม่งกูโอเคดีไหมเนี่ย โอ้โห
พี่บูมนี่
ดูอะไร เฮ้ยไปเก็บยานะเฮ้ยมึงปัญญาอ่อนนะ ไอ้ยา อ้าวอย่างนี้กูว่าแม่งเกม PVP เลยไอ้เหี้ย
เอาไปพี่บูมไปเล่นมา
เอาวันนี้ pick up เลย
เข้าข้างหลังมันแล้วหยิบ
โดนแน่นอนฟรี
คลิกซ้ายเพื่อเปิด
อย่า <laughs> ยืนอยู่หน้าเซฟเลย
เอาไปลิฟัน
มึงกูเปลี่ยนชื่อเลย
เฮ้ยแม่งวันว่ะอ้าวอีกูแคมเลย ปิดมาหนึ่งสร้างกันศูนย์เฮ้ยตีรัวๆเลยอ่ะเฮ้ย
มันตีเรื่อยๆนะมันตีไม่หยุดเลย
กูเปลี่ยนชื่อไปแล้วนะไม่ให้มันชื่อบูมแล้ว
มึงตั้งชื่อมันว่าอะไรอ่ะ
กูตั้งว่าพีเลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเป็ดเอ้ยโอ้แล้วกูไปเกิดอย่างไกลอ่ะ
แล้วกูวิ่งไปหาไม่เป็นไรหรอก
อ้าวพวกมึงตอนนี้เปลี่ยนจากเกมทำความสะอาดเป็นเกม PVP แล้วล่ะ
เฮ้ย มันกินยันกล่องเหรอมันกินยันกล่องเลยอ๋อ
ไอ้มึงกล้าถือกล่องบูมมา
ทำความสะอาดก่อน
ยังจะทำกันอีกเหรอ
เดี๋ยวผมทำเผื่อไปด่านต่อไปได้เผื่อเจอบอส
กลัวทองใส่อยู่อะสามอย่าง
เฮ้ยจ้า
ไอ้กูทำความ
กูคืออสุรกายในดันเจียนกอ
ไอ้ปัญญาอ่อนเลย
ไอ้โยนอะ
เฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ไอ้กูกินไอ้มันเอาวีไม่กินได้เลยเห็นเปล่า
อ้าวไงที่มึงจะกินกูยังไงทีเนี้ย
ทำไมวะ แม่งกูกินกล่องแน่เฮีย
เอากินดิให้กินเลยให้ลุม
แอบก่อน
<laughs> กินกูดิ
โอ้ยเฮียแม่งดังทางกู ไอ้เหี้ยเก้าอี้อันเดียวเองอะ
5 minutes later.
กลัว ไอ้พี่กูกลัวไอ้เหี้ย ตามหาพ่อวิ่งเลยแม่แกช่วยดิ
โดน
ไอ้เหี้ย ไม่ทำความสะอาดเลย ไอ้กูต้องถือเก้าอี้ไว้กันมันเนี่ย
กูมาเก็บขยะไอ้เหี้ย
กูไม่ใช่ขยะไอ้เหี้ย กูวางดักเลย อ้าวทำไงทีนี้ มึงอย่าออกมาจากอาณาเขตนี่ยังไงกล้าเข้าเปล่า กล้าเข้ามาหาวีบิ๊กเปล่า
ไม่เลย
เอาดิทำไง
อ้าวแล้วทำไง
เอาทำไงล่ะกูเนี่ยไอ้ยา เฮ้ยอยู่ๆกูกลายเป็นผู้โดนล่าไอ้เหี้ย
พี่ลองมองดวงตาซ้ายมือพี่
เฮ้ยพี่มองอยู่ มาทำอะไรกูโอ้ยิงเลเซอร์เลยอ่ะอ้าวพี่มึงเข้ามาดิไอ้เหี้ยมึงมาเจอดิเจอทรานส์ฟอร์เมอร์กูดิ อะไรยิงเข้ามาหาทรานส์ฟอร์เมอร์กูดิ เฮ้ยออปติมัสไพรม์ไม่เห็นจะทำความสะอาดไปถึงไหนเลยวะเกมแม่งทำความสะอาดพวกโกนี่แหละ ดึงเลย เอาไปไหนอ่ะ
ไม่ต้องเล่น
5 minutes later.
ไอ้ควาย
ไอ้กูแม่งรู้ไอ้เหี้ยกว่าอนาคตออก
กูวิ่งกินเนื้อให้
เนื้อตรงเหี้ยนี่แม่งเสียงที่หมายเลยว่ะ
เราจะได้
ไอ้แม่งมันว่ะหรือจะซื้อตัวเต็มว่าพวกมึง
แต่มันมีหน้าตาบอสเนี่ยถ้าเราทำความสะอาดเสร็จอาจจะเจอก็เลย
ต้องช่วยฆ่าบอส อัตราเพิ่มเลยพลังเวทเอานายยิงเข้ามาดิมึงไม่มีพลังเวทมนต์เหมือนกู
เออเราทำยังไงอ่ะ
ไม่บอกอยู่ตรงนั้นไปแหละตลอดกาลกูขอสั่งมึงไว้ชั้นหนึ่งนั่นแหละ เอาไม่ให้ไปสตัน <laughs> ไม่ให้ไปเอ้ยกันกำแพง เก็บมิมิกินเลยไอ้สัตว์ โดนขังแน่เลยไอ้เหี้ยมิมิกนี่แม่งหล่อดีไหมวะ
ขังตะกล้องเลย
เฮ้ย กูพวกกูปัญญาอ่อนนี่
แกหอนเลย
โอ้ยเกมแม่งมันว่ะ อะไรร้องอะไร
มาเด้มาเด้
เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวนั้นไม่เติมประจุไฟฟ้าทำอะไรไม่ได้นะ นี่
อะไรอ่ะ
กัดเลย แอบ เอาไว้เรา
โอ้ยแม่งเอ้ย
แม่งนี่เกม PVP ไอ้มิมึงจะเอาไอ้เปรตเอ้ย
โอ้ยกูกลัว
กูก็กลัวกูกลัวปากมาดิไอ้เหี้ย
5 minutes later.
อ้าวจบแล้วมึงอะเชนพวกมึงจบแล้วไอ้เหี้ยมึงจบแล้วจริงๆมึงเข้ามาไม่ได้ละอาณาเขตกูอะ
กูทำความสะอาดอยู่
อ้าวแล้วมึงจะทำยังไงกูทำอย่างนี้จะทำยังไงนี่ตรงนี้เลยพอดีเป๊ะเลยอ่ะกู AFK แล้วได้จริงก็ฆ่าหาทางฆ่ากูให้ได้ ฆ่าได้กูโอเค
<laughs>
คนดึงหัวกับเป็นคอ โอเคพี่ซีดเบรกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วเกมGoblin Clean Up ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเกมมันค่อนข้างที่จะยากหน่อยจะต้องใช้ความสามัคคีแล้วก็จะต้องไม่ตายกันนะไม่เช่นนั้นเราจะไม่มีวันได้ผ่านด่านแรกเลยแต่ว่ามันเป็น demo นะครับผู้ชมเดี๋ยวรอตัวเต็มมาถ้าเกิดว่ามันมีอะไรดีๆหรือว่าสามารถข้ามด่านได้เนี่ยเดี๋ยวก็จะมาเล่นกันให้ดูละกันนะจ๊ะก็สำหรับใครนะครับนะที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจไปตั้งแต่กี้จุดนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย